กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างตางสังคม และสแกน QR Code ไทยชนะ จะทำหื้อต้านห่างไกลโรคโควิด-19 ได้ ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.ปบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 เจ้า ขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.ปบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 ปบกับข่าวสารความฮู้จากหน่วยงานตี้เกี่ยวข้อง ตางสถานีวิทยุ ม.ก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกั๋นได้เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังและต้านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.ปบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน ฮู้ก่อนฮู้ตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด-19 ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าตอนนี้เราไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรในการสร้างภูมิต้านทานโควิด-19 คือกับร่างกายเฮานั้นจะมีอย่างเฮาไปพบกับหมอโพคุณพุทธิพลสุขป้อมนักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า แล้วก็วันนี้หมอโพคุณพุทธิพลสุขป้อมท่านก็มีองค์ความรู้เรื่องของสมุนไพรแพทย์แผนไทยแต่ว่าย้ายกลุ่มงานเนาะไปอยู่งานอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็จะขอองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเสริมภูมิต้านทานโรคเนาะในช่วงโควิด-19 เนี่ยมีการอู้กันนะเกี่ยวกับพืชสมุนไพรพอจะเล่าให้ท่านผู้ฟังพ่ออุ้ยแม่มอนเกษตรกรเฮาสักน้อยได้ก็เจ้ามีอย่างพ่อง
ครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักเนาะ
เจ้า
จริงแล้วการฉีดวัคซีนก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งทีนี้มันจะมีลักษณะของการช่วยเหลือตัวเองเนาะเพราะว่าโรคนี้มันยังไม่มียารักษา จริงๆเป็นจังแต่ว่าเตือนเนาะเราก็ได้ฟังข่าวว่าจะมียาห้ามยานี่แต่ทีนี้นะครับ ทางนี้ กินสมุนไพรพื้นบ้านนะครับสมุนไพรใกล้ตัวบ้านเราเยอะแยะนะครับซึ่งหลายๆหน่วยงานก็มีการวิจัยแล้วนะครับว่าตัวนั้นสามารถ สร้างภูมิได้ทำให้หายได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำสมุนไพร10 ตัวนะครับ10 ตัวที่อยู่ใกล้บ้านเราเนาะไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับเพราะว่าสมุนไพรเพิ่มภูมิต้านทาน
เจ้า สม
โรคโควิด -19 นะครับปัจจัยรักษานะครับอันนี้ขอ บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่รักษาแต่ป้องกันนะครับ
เจ้า
ทีนี้พอเอาบางคนที่เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็มีภูมิต้านทานมันก็จะหายได้โรคนี้อาศัยภูมิต้านทานเนาะ
เจ้า
เนี่ยจะได้ก็ได้เมื่อร่างกายมีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสโควิด วันนี้จะนำเสนอ ต้าน เอานะครับ ตัวแรกนะครับนิยมนะครับตัวแรกนี่ หนึ่งขิงเลยนะครับตัวแรกนี่เป็นขิงเนาะเพราะว่าเราไปเห็น ในสื่อต่างๆนะครับว่า คนนั้นกินแล้วดีขึ้นคนนี้กินแล้วหายอย่างนั้น จะมองในลักษณะของการเพิ่มภูมิต้านทานขิงนะครับมันมีวิตามิน A และวิตามินซีสูงนะครับ ช่วยขับเหงื่อ แก้ไอ แก้จุกเสียดแน่นท้องขับลมบำรุงหัวใจก็ครับ พอมันบำรุงหัวใจปุ๊บ หัวใจเขาดีนะครับ มันก็จะมี แรงเนาะมีวิตามินซีช่วยในเรื่องของเชื้อไวรัสได้นะครับดังนั้นเวลาจะเอาขิงมาเป็นสมุนไพรเพิ่มภูมิคุ้มกันต้านโควิด-19 นะครับ วิธีทำก็คือ เอาขิงมาหั่นเป็นแว่นๆประมาณ 6-7 แว่นนะครับ น้ำประมาณลิตรเกิงนอกนะครับต้มไฟให้เดือดนะครับ ใส่ขิงลงไปปิดฝาหม้อ ใครจะชอบรสอย่างไรเกลือนิดหน่อยน้ำตาลนิดนึงนะครับ เอาตามใจชอบนะครับ แต่ส่วนผมนี่ไม่ต้องใส่อย่างเลยนะครับ ใส่แค่ขิงกับน้ำร้อน
เจ้า
จิบได้ทั้งวันครับ จิบเนาะจิบดื่มหน่อยจิบจิบนะครับ
เจ้า
มันรักษาไอได้ใครที่ขับลมมันก็ย่อยอาหารท้องอืดเนี่ย
เจ้า
ขิงนี่ช่วยย่อยตัวเองเพราะนั้นแก้ไอช่วยย่อยเสริมภูมิต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นจิบเอานะครับบางคน เปิ้นยังว่าเนาะ พอออกข่าวปุ๊บก็ต้มขิงกินกันเป็นแกลลอนแกลลอน
อืม <laughs> เจ้าเจ้า
มันก็เกินไปนะครับเนาะเพราะว่าบางทีทุกอย่างนะครับ ก็เป็นยาในปัจจุบันยาสมุนไพรหรือแม้แต่สมุนไพรเองนะครับ
เจ้า
ขิงนะครับ เวลาเขากินมากๆเนี่ย มันอากาศเกิดอาการกรดไหลย้อนได้เนาะ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันรักษากรดไหลย้อนได้แต่ถ้ากินมากนะครับ
เจ้า
ความร้อนของขิงอะเนาะอย่างว่านะครับอย่างที่ผมบอกนะกินกันโอ้โหเป็นแกลลอนแกลลอนเป็นเจือกเนี่ย
พอ
มันจะมีโทษเนาะ
ชอ เจ้า
มันจะขย้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ
อันจิบเอา
จีบเอานะครับ
เจ้า
เอาครับ
จิบน้ำขิงอุ่นๆเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
เจ้าอืม
ตัวที่สองก็คือมะขามป้อมนะครับ ช่วงนี้อาจจะหายาก
เจ้า
มะขามป้อมวิตามินซีมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสเนี่ยมัน
แม่น
จัดการวิตามินซีเพราะฉะนั้นมะขามป้อมเนี่ย สรรพคุณแก้คลื่นไส้อาเจียน สารต้านอนุมูล ชะลอความชราดกนะครับละลายเสมหะทำให้ชุ่มคอเห็นไหมครับ ดังนั้นการจะทำมะขามป้อมนะครับก็ ง่ายๆนะครับเอามะขามป้อมมาตำสัก2-3หน่วยเนาะ
เจ้า
ใส่เกลือให้น้อยแล้วก็อมนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับอมนะครับ หรือว่าจะเอามาสัก30หน่วยนะครับตำคั้นเอาน้ำแล้วก็จิบเนาะคั้นเอาน้ำมะขามป้อมจิบบ่อยๆอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับ อันนี้ สำหรับมะขามป้อมตัวที่3คือสมอพิเภกบะแหงเนี่ยบ้านเราก็มี บะแหงก็คล้ายๆมะขามป้อมนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ มะขามป้อมบะแหงบะหน้าบะหน้าก็คือสมอไทย3ตัวนี้เป็นห้องว่าพิกัดตรีผลาผลไม้3อย่าง สมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อม3ตัวนี้ทำเหมือนกันเลยนะครับเอามา ผสมกันนะครับเอามาโขลกมาอย่างก็ได้นะครับโขลกแล้วก็คั้นเอาน้ำดื่ม หรือเดียวก็ได้มะขามป้อมตัวเดียวก็ได้ หรือว่าบะแหงสมอพิเภกอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือถ้ามี3ตัว เอามารวมกันเพราะว่าตรีผลาก็คือผลไม้3อย่างสำเร็จครับช่วงก่อนจะ มีการโปรโมทเรื่องตรีผลาช่
เจ้า
วย สร้างเสริมภูมิคุ้มกันปรับสมดุลในร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะครับเพราะนั้นใจเท่ากันเลยตรีผลานี่นะเลขไข่ป้อมก็คือ
เจ้า
ของไทยสมองเลขมะขามป้อมนะครับได้ 30หน่วยกับ30หน่วยเลยนะครับล้างสะอาดนะครับ
เอา เจ้า
ก็ตั้งน้ำพอเดือดแล้วก็ใส่สมุนไพรโขลกก่อนทั้ง3ตัวนี้ลงไป หรือจะค้านก็ได้นะครับบางคนบอกว่าต้มแล้วอาจจะสูญเสียได้บ้างนะแต่ถ้าเอามาค้านกันสำลีครับเนาะมาต้มก็ได้เอามาค้านก็ดีนะครับสมุนไพร3ตัวนี้ ครับ หมอไทยบรรณาหมอพิเภกบันแหงแล้วก็มะขามป้อมครับ ตัวนึงนะครับพลูคาวบ้านน้องว่าผักข้าวตองนะครับผักข้าวตองนี่เป็นสมุนไพรต้านหวัดต้านไข้หวัดต้านไวรัสที่ดีมากนะครับ สมุนไพรเสริมภูมิต้านทานลดการอักเสบนะครับช่วยทำให้ต่อต้านเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราต่างๆครับพลูคาวผักข้าวตองนะครับวิธีก็คือถ้าเป็นแบบสดก็ ได้เลยครับ เป็นกรอบเป็นกำได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบแห้ง เราก็เอามาประมาณช่างมาประมาณขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามา ต้มน้ำเปล่าเดือดนะครับ ผักสมุนไพร ผักข้าวตองแห้งเนี่ยเอาลงไปสักกำหนึ่งแล้วก็ เอาปิดไฟแล้วก็เอามาจีบเหมือนน้ำขิงนะครับพลูคาว นะครับ ตัวหนึ่งคือจะไคร้แกง มันจะไคร้หอมนะครับมันจะไคร้ใบมะกรูดเนาะ จะไคร้แกงที่เราใส่แกงทุกวันนี้นะครับ จะไคร้มีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน C นะครับสูงมากนะครับแก้หวัดขับเหงื่อแก้อาการเป็นหวัดเป็นไอปวดหัวขับลมต้องอืดต้องเฟ้อปัสสาวะเหี่ยวขั้นเนี่ยเบื่ออาหารนะครับบำรุงสายตาบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันแข็งแรงเห็นไหมจะไคร้แกงนี่บางคนนะครับ เวลาแกงอะไรอย่างก็เอาจะไคร้ขว้างเนาะนั้นเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมันหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เป็นมีน้ำตะไคร้เนาะน้ำตะไคร้ขายนั้นเอากระทำเหมือนที่เป็นขายน้ำตะไคร้นะครับเอามาต้มเนาะเอาตะไคร้มาสัก1หัวหรือ2หัวแต่นะครับเอามาตุ๊บแล้วก็ซอย ตุ๊บแล้วก็ เอาตั้งน้ำประมาณ1ขวดหรือว่า1ลิตร ครับ ใส่ตะไคร้ไปถ้าใครอยากเสริมโหระพาก็ได้นะครับใบเตยนี่อันนี้พี่น้องกันตะไคร้โหระพาใบเตย ตามสหายต้มพอเดือดนะครับจิบกินเป็นน้ำอุ่นครับช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขับลมได้ช่วยเสริมภูมิต้านทานครับ ตัวนึงนะครับหัวละแอน ใช่ไหมนะครับกระชายนอกกำลังดังมากเลยข่าวกระชายเหลืองหัวละแอนนั่นแหละบ้านเรานะครับเนาะเพิ่นวิจัยแล้วนะครับกระชายมีสาร เสริมต้านทาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสได้โดยเฉพาะโควิด -19 อยู่นะครับ เปิด ทดลองนะครับ แก้วิงเวียนศีรษะลดไขมันในเลือดนะครับบำรุงหัวใจแก้การท้องอืดท้องเฟ้อ ที่สำคัญคือ ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเดี๋ยวกระชายบรรวัยเจ้าเนอร์นะครับ จะเป็นบาปเป็นเวรนะครับเนาะเอา
เจ้า
ของกินนะครับก็วิธีทำนะครับก็เอากระชายเอาง่ายๆครับเอามา 3-4 นอนะ 3-4 แท่งนั่นแหละครับ ก็เอาน้ำผึ้งมะนาวน้อยครับน้ำเปล่าประมาณเกินลิตรนะครับ มะนาวแค่1 ซีกน้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะเกลือปลายช้อนเนี่ย ต้มน้ำให้เดือดครับเอาใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าเอาไปยักมันเสียคุณค่าใช้วิธีปั่นทั้งดีครับ ปั่นน้ำกระชายผมเห็นหลายๆคนนะครับปั่นน้ำกระชายใส่มะนาวน้อยใส่เกลือนิดนึงนะครับใส่น้ำผึ้งนะครับวันนี้ใส่มะนาว นะครับเนาะบางคนอาจจะมีอาการท้องเสียได้เพราะนั้นใส่นิดเดียวครับสิ่งเดียวของมัน นะครับปั่นเป็นน้ำกระชายได้ นะครับหลายๆคนก็เอามาแช่น้ำอุ่นนะครับก็คือ บีบน้ำอุ่นใส่แก้วนะครับตุ๊บกระชายใส่ นะครับอาจจะเสริมขิงน้อยนะครับใส่ไป 2-3 แว่นแช่ไว้ในนั้นแล้วก็กินครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเสริมภูมิต้านทานของเรา ครับ ตัวนึงครับ นี่ก็คือฟ้าทลายโจรนะครับตัวฟ้าทลายโจรเองนะครับเป็นหนึ่งในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะครับ แก้การไข้หวัดครับ แก้ไข้ทำให้ชุ่มคอนะครับ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นปัญหาระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็มีหลายๆหน่วยงานเนาะที่ฟ้าทลายโจรนะครับ มาสู้กับโควิดนะครับเพราะฉะนั้นจะกินฟ้าทลายโจรอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับบดีกินนักบดีกินเมินเนี่ยเอาง่ายๆบดีกินนักบดีกินเมินนะครับ บดีกินนักก็หมายความว่า กินเพื่อป้องกันบางคนแบบ กลัวขนาดเลยกลัวว่าจะเป็นกินกันแต่บ้านนั่นแหละครับที่ยังมาเป็นเรื่องกินเพื่อป้องกันก็คือกินน้อยๆนะครับน้อย กิน5 วัน 7 วันเว้น5 วัน 7 วันคือเว้นให้ร่างกายมันได้พักเพราะว่าฟ้าทลายโจรมันจะขมเย็นนะครับ บอกแล้วนะครับว่าสมุนไพรถึงแม้จะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษได้นะครับเพราะฉะนั้น กินแบบป้องกัน น้อยนะครับน้อย ส่วนกินเพื่อรักษา มันจะมีขนาดของมันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีระยะเวลานะครับ5 วัน 7 วันนะครับติดต่อกันนะ ครับอาการดีขึ้นก็หยุดได้ครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆนะครับ ถ้าที่บ้านมีต้นฟ้าทลายโจรนะครับถ้าเอากินเพื่อป้องกัน สามารถกินใบสด 2-3 ใบเอาไปแช่น้ำร้อนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามาสะดวกอะตอนนี้มี หลายๆที่ผลิตเป็นแคปซูลนะครับก็จะมี ระบุไว้ว่ากินตัวไหนตัวไหนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับห้ามกินนักห้ามกินเมินบางคนแบบ ตื่นตระหนกมากนะครับกินนักกินเมินจนพอมีอาการไข้หักไข้โตนขึ้นไส้อาเจียนน่ะก็ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินแบบมีสตินะครับเนาะ
เจ้า
ครับเพราะควรระวังเพื่อว่าห้าม5 วันห้ามกินติดต่อกัน5 วัน 7 วัน
อืมเจ้า
หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตร ว่ามีการกินยากับยาอื่นๆนะก็คือระมัดระวังให้ดีนะครับ นักนะครับมาฝาก
อืมกำลังมาแห้งเลยนะเจ้า
กำลังมาเองครับ
ฟ้า ฟ้าทะลายโจร
คนตื่นตูมกันเนาะ
อ๋อ
ตื่นตูมกันบางคนโอ้โหกินจนร่างกายรับไม่ไหวเพราะฉะนั้น
อืม
ฟ้าทะลายโจรมันแจอาหารเนาะฟ้าทะลายโจรเป็นยานะครับ
เจ้า
สมุนไพรที่เป็นอาหารบางทีอย่างผักกาดผักฟางผักอย่างเนี้ยเอากินมันมือมันก็กลายเหมือนกันเนาะแม้มันมีพิษแต่อาจจะทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้แต่ฟ้าทะลายโจรเป็นยานะครับมันกินเมินนะครับเนาะต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ
<laughs> เจ้า อืมส่วนใหญ่
ตัวต่อไปนะครับ
เจ้า
หอมดวนหลวงมีบ้านเราฮ้องใบหอมดวนหลวงเอามากับลาบภาษากลางเรียกว่าใบหูเสือนะครับ มีกลิ่นหอมหอมเผ็ดร้อนนะครับเรียกมากับลาบยำต่างๆนะครับ
เจ้า
สรรพคุณใบหูเสือหรือหอมดวนหลวงแก้อาการไข้หวัดคัดจมูกขับลม แก้ปวดท้องอาหารไปย่อยนะครับเวลาปวดหัวนี่เอามาพอกศีรษะลดอาการไข้ได้ครับบำรุงเลือดครับเพราะฉะนั้น การนำใบหูเสือใบหอมดวนหลวงมาใช้ก็เอาใบหูเสือมาสัก 2-3 ใบนะครับขยี้ขยี้แล้วก็เอามาแช่น้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นสัก 2-3 นาทีนะครับ ถ้าเป็นหวัดเป็นไอก็สูดเข้าไปเลยนะครับสูดไอแล้วมันเป็นน้ำร้อนสูดไอไป ครับหรือถ้าเอามากินนะครับเอา 4-5 ใบฉีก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 นะครับเอาใส่น้ำอุ่นน้ำร้อน สัก 2-3 นาทีนะครับกินแทนน้ำได้อันนี้กินแทนน้ำได้นะครับนอกใบหูเสือแช่น้ำอุ่น แต่ถ้าเอามาอมมาสูดดมก็ได้นะครับเนาะ บางทีกับดังหูดังตันนี่นะครับเนาะเพราะว่าอาการโควิดก็คือไม่ได้กลิ่นเนาะหูดังตันไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสอย่างเนี้ยต้องระวัง
เจ้า
แต่เอาต้องการล้างหูดังเราเอามาสูดครับ
อืม
เสือแจ้น้ำอุ่นคือไอเอาผ้าคลุมแก้วกันเนาะนี่เป็นการอมเป็นข้ออมยาครับ
เจ้า
ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยกะเพราแดงกับ เนาะ อาหารบ้านเรานะครับเนาะนึกอย่างบ่ออกนะกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราไก่ ตัวกะเพราได้ใจได้ทั้งคู่นะครับถึงกะเพราแดงถึงกะเพราขาวนะครับมีสรรพคุณเยอะแยะนะครับ อาเจียนขับลมจุกเสียดลดระดับไขมันในร่างกายช่วยยับยั้ง การเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะครับป้องกันกรดไหลย้อนโรคหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการจะเอากะเพรามาเพิ่มภูมิต้านทานต้านโควิด -19 นะครับ ถ้าเป็นอาหารก็อย่างที่บอกเมนูต่างๆนะครับถ้าเป็นยาก็เป็นน้ำกะเพรานะครับก็ เด็ด กะเพรามาสัก กับมือหนึ่งนะครับล้างให้สะอาดนะครับต้มน้ำเดือดนะครับต้มน้ำเดือดเดือดแล้วเอาแช่ในน้ำประมาณ10 นาที ก็มาจิบนะครับกะเพรานี่ง่ายมากเนาะ สมคนสมัยก่อนเวลาเราอ่อนปวดท้องปวดอย่างเพิ่งเอาใบกะเพรามาต้มนะครับประมาณละอ่อนจิบ เชิญขับรถเพราะฉะนั้นกะเพราก็เป็นตัวหนึ่งนะครับในการเสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคโควิด -19 ได้ครับ
เจ้านักขนาดเนาะสมุนไพรบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็กินเป็นอาหารอยู่แล้วเนาะจะฟังหมอโพอู้นี่ก็มีบางชนิดบดายที่ต้องระวังนะเจ้าก็ต้องระวังกันหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเฮาก็กินเป็นอาหารอยู่แล้วนะเจ้าอันนี้ก็
ใช่
เป็นสิ่งที่ ป้าอุ้ยแม่มอนภูมิปัญญาท้องถิ่นของเฮาเพิ่งก็ใจกันมาเมินแล้วนะเจ้าในการกินเป็นอาหารเองนะเจ้าแล้วก็ตอนนี้เฮาหูละมีสรรพคุณทางยาโดยสามารถป้องกันนะเจ้าเป็นสมุนไพรเพิ่มภูมิต้านทานในช่วงโควิด -19 ที่ระบาดกันทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเฮานะเจ้าวันนี้รู้จัก10ชนิดไปก่อนนะเจ้าหมอโพเนาะ
ครับผมครับ
เจ้า เจ้าอันช่วงนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เฮาโดยเฉพาะกลุ่มงาน อาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าตอนนี้หมอโพย้ายมาอยู่กลุ่มนี้ละเป็นในเพ่ามีกิจกรรมรณรงค์นอกจากการกำจัดการทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีโดยเฉพาะป้องกันโควิด -19 เนี่ยเราต้องทิ้งอย่างถูกต้องแล้วรณรงค์เรื่องอย่างแถมเพิ่มเติมการลดโฟมยังรณรงค์อยู่กับเจ้าช่วงนี้เจ้า
รณรงค์เรื่องการใช้โฟมเนาะการทิ้งขยะนะครับแยกขยะโดยเฉพาะการแยกขยะนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
ขยะดิบขยะที่ใช้ได้ขยะเปียกขยะอย่างนี้ต้องแยกนะครับ
อ๋อ
อย่างที่ขายได้ก็ขอให้แยกเพราะว่าเป็นการลดขยะล้นโลกนะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่มอนนะครับช่วยแยกขวดช่วยแยกขยะนะครับอย่างที่เป็นเศษอาหารเป็นใบไม้ต้องแยกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นขยะล้นโลกมันปนกันไปหมดเลยนะครับอย่างหนึ่งก็เรื่องของหมอกควันเนาะหมอกควันก็ช่วงนี้อาจจะฝนตกมาบ่อยแต่ช่วงหน้าต่อไปเนี่ยครับเนาะก็ขอความกรุณาพ่อแม่มอนนะครับจะเผาขี้เหี้ยจะเผาอย่างก็ระมัดระวังจริงๆแล้วเราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยได้เนาะปุ๋ยมงปุ๋ยหมักเศษใบไม้ต่างๆนะครับนำเป็นปุ๋ยดีกว่าเอามาเผาเนาะเผาแล้วก็จะเกิดมลพิษเนาะทำให้เชียงใหม่เอามาหน้ามาแอวนะครับเนาะเป็นผลกระทบทำให้พ่อแม่ปุ๋ยแม่มอนพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นเคยมีรายได้นักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็หดหายไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นเราช่วยกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่สำคัญก็คือช่วงนี้นะครับเรื่องของ
แม่น เจ้า
โควิด -19 เนาะกลุ่มงานก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องหลังจากได้ฟังเรื่องสมุนไพรไปแล้วเรื่องการกำจัดขยะหน้ากากอนามัยไปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการเสริมภูมิคุ้มกั ทำด้วยตัวเองก็คือมาล้างมือบ่อยๆนะครับ เว้นระยะห่างวันนี้ไปในที่มันมีคนหลายๆนะครับใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะครับเพราะว่าอยู่ที่ไหนเนาะ พักผ่อนเพียงพอทานอาหารทานสมุนไพรที่มีประโยชน์จะช่วยทำให้เราปลอดภัยห่างไกลโรคโควิด -19 ได้อย่างแน่นอนครับ
เจ้าท่านฟังก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มงานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้ากับหมอโพคุณพุทธิพลสุขป้อมท่านก็เป็นนักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ย้ายจากกลุ่มทางด้านแพทย์แผนไทยตอนนี้มาด้านงานกลุ่มงานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมก็ได้องค์ความรู้ทั้งสองอย่างเลยนะเจ้าวันนี้สามารถติดต่อทีมงานเฮาก็ได้โดยนะจ๊ะแล้วก็ติดต่อหมอโพได้โดยเบอร์โทรศัพท์ของหมอโพโดยตรงก็เบอร์ไหนพ้องเจ้าตอนนี้เจ้า
211048 ถึง 50 นะครับ
เจ้า
ตอน124นะครับกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมครับ
124นะเจ้า อันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็053 211 048 ถึง 50 ต่อ124ก็คือกลุ่มงานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมนั่นเองแต่ถ้าติดต่อหมอโพโดยตรงนะเจ้าโทรศัพท์ก็089 850 4491นะเจ้า
ครับ
089 850 4491ตอนนี้เราก็ยังมีการอบรมเรื่องของแพทย์แผนไทยอยู่กับเจ้าหมอโพเจ้า
ช่วงนี้ต้องหยุดตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เนาะอาจจะ ปลายเดือนนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเพื่อรวมกลุ่มกันนะครับ
เจ้า เจ้า
ช่วงนี้แยกกันอยู่ก่อนนะครับ
<laughs> เจ้า กิจกรรมอะไรต่างๆเราก็ต้องงดไปก่อนการรวมคนนะเจ้าสาวคน
ใช่
ถ้าจะให้มีการมีงานจำเป็นแต่อย่างเงี้ยนะเจ้าก็ต้องไปขอที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ได้ความรู้หลายเรื่องนะเจ้าขอบคุณหมอโพคุณพุทธิพลสุขป้อมนักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กรมงานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็มีคุณหมอจตุชัยมณีรัตน์นะจ๊ะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ดูแลอยู่นะเจ้าโอกาสหน้าเราอย่าปิ๊กมาพบกันแถมสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่
ครับ ครับ ใช่
ออนไลน์ทั่วโลกโอกาสหน้าปิ๊กมาพบกันแถมยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าหมอโพเจ้า
ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมก.เพื่อประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด -19 วันนี้ก็เสี่ยงเหตุดีปากันได้ก็วันจันทร์ 6:00 นถึง 7:00 นเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกันได้ในเตื้อต่อไป ตั้งสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ